สบายดีคุณหญิงแม่ ทำอะไรอยู่
สบายดี
คุณหญิงแม่ทำอะไรอยู่
ทำงานบ้าน
ทำแต่การบ้านนะคะทุกคน ผู้หญิง
ทำงานบ้าน
คุณหญิงแม่ มี FC ถามมาว่า แม่อยากได้ลูกเขยบ่
ก็อยากได้ แต่ว่าเนาะ ໃຫ້ແດ່ເດີ FC ເອີຍ.
แม่เปอยากได้ลูกเขยไหม FC ถามมาว่า
อยากได้
น้องจัน น้องจันเอาลูกเขยไปฝากแม่เปบ่ FC ถามมา เป็นบ้านสองชั้นนะคะทุกคน ใช้ปูนหมดเลยเนาะ งบประมาณก็ประมาณหลักล้านนะคะพี่น้อง พี่สาวเก็บออมอดทนนะทุกคน กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ต้องอดออมอดทนสู้ จากบ้านไปทำงานตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี สู้อดออมกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะทุกคน ກໍພູມໃຈທີ່ສຸດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องจันทร์สาวลาวใต้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ตอนนี้น้องจันก็อยู่บ้านนะคะทุกคน อยู่บ้าน สปป. ลาวนะคะทุกคน บ้านน้ำแพงนะคะทุกคน น้องจันอยู่บ้านน้ำแพง เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันนะคะพี่ๆ ไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน อยู่บ้านมาพักผ่อนแบบเต็มที่ไปเลยค่ะ พี่ๆ FC ถามเข้ามาว่าน้องจันกลับมาบ้านเลยเหรอ ไม่กลับประเทศไทยเหรอ ทำไมกลับมาบ้าน น้องจันกลับมาทำธุระนะคะพี่ๆ แล้วก็จะมารับน้องชายไปอยู่ด้วยนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็มาเยี่ยมแม่นะคะพี่ๆ มาเยี่ยมแม่นะคะ หลังจากที่ 3 ปีไม่ได้มาหาแม่นะคะทุกคน ก็มาเยี่ยมแม่ มีพี่ๆ ถามเข้ามาว่าน้องจันมาแต่งงานเหรอ เอาผู้บ่าวไทยมาฝากแม่หรือเปล่า ເອົາລູກເຂີຍມາຝາກແມ່ບໍ່ເນາະ. ນ້ອງຈັນມາຢ້ຽມແມ່ຈ້າພີ່ນ້ອງ มาเยี่ยมแม่เนาะ แล้วก็มาทำธุระนำแหน่จ้ะ ก็เลยแบบว่าพักผ่อนด้วย เต็มที่ไปเลยนะทุกคน พักผ่อน บ้านน้องจันก็สิเงียบๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าออกไฮ่ออกสวนกันเบิดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือแบบเป็นช่วงขนมันเด้พี่น้อง ทางบ้านน้องจัน เขาเจ้าเฮ็ดสวนมัน ไฮ่มันสำปะหลังนะคะทุกคน ก็ตอนนี้น้องจันเนี่ยอยู่กับแม่สองคนเนาะ อากาศตอนสวยเด้อพี่น้อง พ่อกับหลานกับน้องก็ออกไปสวนมันพี่น้อง อยู่กับแม่สองคนเนาะ น้องจันจะมารีวิวบ้านให้ดูนะคะทุกคน รีวิวบ้านที่ทำงานในประเทศไทย น้ำพักน้ำแรงที่ทำงานในประเทศไทยสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา กับพี่สาวนะคะทุกคน พี่สาวไม่ได้กลับมาด้วยเนาะ น้องจันกลับมาคนเดียวพี่น้อง เพราะว่ามาทำธุระ พี่สาวอยู่กรุงเทพนะคะทุกคน น้องจันก็จะกลับวันจันทร์ วันที่ 17 นี่แหละค่ะ แล้วจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบ้านน้องจันนะ จะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้า นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศข้างบ้านก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แบบว่าต้นไม้หลายแฮงพี่น้อง แม่น้องจันเป็นคนมักปลูกต้นไม้ค่ะพี่น้อง ปลูกต้นกล้วย ส่วนหลายก็สิปลูกต้นกล้วยจ้าทุกคน เพราะว่าได้กินหมากมันด้วยนะคะทุกคน ได้ใช้ใบตอง ใช้ต้นกล้วยอย่างเงี้ย มัน อันนี้ค่ะ มีประโยชน์ ส่วนน้องคุณแม่ก็อยู่ข้างในเฮือนพี่น้อง คุณแม่อยู่ข้างในเฮือนเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง บ้านน้องจันนะคะทุกคน พี่สาวที่ทำงานในประเทศไทยกับน้องจันนะคะทุกคน สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา ใช้เวลาเกือบจะ 10 ปีแล้วนะทุกคน บ้านนี้ก็สร้างมาเกือบจะประมาณ 10 ปีได้แล้วนะทุกคน บ้านหลังนี้ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวข้างบ้านให้ดูเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นมะม่วง ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะทุกคน ปลูกไว้นะ พ่อปลูกไว้ ข้างบ้านก็จะเป็นต้นกล้วยหลายเลยจ้าพี่น้อง ต้นกล้วยอันนี้ก็คือได้กินตลอดปีนะทุกคน แม่บอกว่าได้กินตลอดปี ปลูกกล้วยรอบบ้านอย่างนี้เลย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็มีต้นมะขามนำจ้าพี่น้อง ต้นมะขาม แล้วก็มีหมูพี่น้อง แม่น้องจันเลี้ยงหมูด้วยนะคะพี่น้อง เนี่ย เลี้ยงหมูด้วยนะคะทุกคน ปลูกผักไว้กินเอง ไม่ได้ขายนะคะทุกคน นี่คือปลูกไว้กินเองนะคะ ปลูกแบบสมัยก่อนนะ สมัยโบราณเขาเจ้าจะปลูกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ปลูกไม่ให้สัตว์มันขึ้นมาเล่นนะทุกคน ปลูกทำเป็น ปูกเป็นฮ้านเนาะ ทางบ้านน้องจันเขาเจ้าจะเอิ้นฮ้านผักพี่น้อง ฮ้านผัก นี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศข้างบ้าน คือบ้านก็จะเงียบประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อยู่บ้านสองคนกับแม่ มีต้นมะพร้าวนำจ้า มีต้นมะพร้าว มะพร้าวพันธุ์ไทยนะคะพี่น้อง พันธุ์มาจากประเทศไทย วัยรุ่นเฮ็ดหยังล่ะวัยรุ่น วัยรุ่นกู้มันพี่น้อง มันหยัง มันสำปะหลังเนาะ
มันต้น
มันต้นเนาะ บรรยากาศตอนแลงกู้มัน เดี๋ยวงัวสิมากินมัน มันโตได้หลายบ่ปีนี้
ฮะ
มันหลายบ่ปีนี้
หลาย สองต้น
พอได้ค่าเบี้ยอยู่บ่ปีนี้
พอได้อยู่ ได้อยู่
ได้สองต้น ถ้าบ่กู้นี่งัวกินเบิด
เป็นมันตังหมู่
ราคาจักบาทละมันตอนนี้ ราคาเท่าไหร่อ้อย
2,800
มันแห้งจักบาท เออ จักพัน
มันแห้ง 2,800
มันแห้งโลหนึ่ง 2,800
มันหัวบ่จัก
2,800 กีบเนาะ มันหัวจักเท่าไหร่ เด็กๆ เพิ่นบ่ฮู้ มีแต่ขายมันแห้งอย่างเดียว เหี่ยแล้วเด้ค่ะ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามนี้ก็คือ ก็สิแห้งแล้งประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศ เพราะว่าหน้าฝนก็จะเฮ็ดนา หน้าแล้งก็สิประมาณนี้เลย
ดึงมา ดึงไปเลย
ได้อยู่บ่ 100 โล ได้อยู่บ่ 100 โล
บ่ได้
ໜັກຢູ່ໃດໝໍ.
ນີ້ ນີ້
นี่ค่ะพี่น้อง บ้านก็เริ่มเก่าแล้วพี่น้อง บ่ได้ทาสีใหม่เลย สร้างมาหลายๆ ปีแล้วเนาะ อันนี้ก็คือที่จอดรถพี่น้อง ที่จอดรถ มีต้นมงต้นไม้ปลูกรอบบ้านเลย ใบกะเพราก็มีเด้อพี่น้อง ใบกะเพราบ้านน้องจันก็ปลูกนะคะ ต้นขนุน ต้นมะม่วง มีครบเลย ໝາກມ່ວງກໍເປັນຕາສະອອນຄັກພີ່ນ້ອງ ໝາກຫຼາຍໆ. ນ້ອງຈັນວ່າຊິຢູ່ກິນໝາກມ່ວງນີ້ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເປັນໝາກລົກເລີຍ. บรรยากาศข้างบ้าน ต้นกล้วย ต้นมะพร้าวจ้า ปลูกครบทุกอย่าง สบายดีคุณหญิงแม่ ทำอะไรอยู่
สบายดี
คุณหญิงแม่ทำอะไรอยู่
ทำงานบ้าน
ทำแต่การบ้านนะคะทุกคน ผู้หญิง
ทำงานบ้าน
คุณหญิงแม่ มี FC ถามมาว่า แม่อยากได้ลูกเขยบ่
ก็อยากได้แต่ว่าเนาะ หาให้แน่เด้อ FC เอ้ย
แม่เปอยากได้ลูกเขยไหม FC ถามมาว่า
อยากได้
น้องจันเอาลูกเขยไปฝากแม่เปบ่ FC ถามมา แม่เปอยากได้ลูกเขยแล้วพี่น้อง
ได้แล้วลูกเขยนี่เอามา
แม่เปอยากได้ลูกเขยแล้วตอนนี้นะคะทุกคน
แม่ยังบ่มีลูกเขยนี่
ແມ່ຢູ່ບ້ານຈັກຄົນ?
ຢູ່ບ້ານຫວາ? ຢູ່ຄົນ ທັງແມ່
อยู่กับพ่อ แล้วก็แม่ หลาน แล้วก็น้อง สี่คนเนาะ
มากเป็นห้า
รวมทั้งน้องจันก็เป็นห้า น้องจันก็สิกลับวันจันทร์แล้ว
จันก็สิเมืออีก
สิเมืออีกวันจันทร์
บ้านเดิมอีก
เมือสู้งานต่อ
สู้งาน
มาสู้งานต่อพี่น้อง มาเยี่ยมแม่ แล้วก็มาทำธุระ เอาน้องอ้อยกลับเมือนำ เหลือแต่แม่เปกับพ่อ แล้วก็หลานสามคน
สองคน สาม ทั้งโอมัน
เป็นสามคนอยู่กัน FC ถามมาว่าน้องจันมีพี่น้องจักคน แม่เปมีลูกจักคน ແມ່ເປມີລູກຈັກຄົນ? ແປດຄົນເນາະແມ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເກົ້າ.
ແປດ.
ແຕ່ຜູ້ຊາຍຫົກ.
ຜູ້ຊາຍນະຫົກຄົນ ຜູ້ຍິງກໍມີແຕ່ນ້ອງຈັນກັບສາວຕິວ ຫົກຄົນ ແປດຄົນ.
ເກົ້າທັງຫຼານນະ.
ແຕ່ຕອນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງຂອງນ້ອງຈັນກໍສ້າງຄອບຄົວເບິດແລ້ວ ປະແຕ່ແມ່ຢູ່ກັບພໍ່ສອງເຖົ້າກັບຫຼານນ້ອຍຄົນໜຶ່ງ.
ກໍສອງເຖົ້າກັບຫຼານຄົນໜຶ່ງ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດປະມານນີ້ລະຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດບ້ານໆ ງຽບສະຫງັດດີ ຄົນອອກໄຮ່ອອກສວນເບິດ.
ຄົນມັນເຂົາເດ້ FC ເອີຍ.
ບ້ານນ້ອງຈັນເຂົາເຈົ້າເຮັດສວນມັນ.
ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບັນຍາກາດບ້ານໆ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຂ້າງເຮືອນກະປະມານນີ້ລະຄ່ະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳເດີ ນ້ຳກໍຈະເປັນແບບນີ້ນະຄະທຸກຄົນ ໃຊ້ນ້ຳປະປາ ໃຊ້ນ້ຳປະປານະຄະທຸກຄົນ ທີ່ບ້ານນ້ອງຈັນ. ນີ້ລະຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳພັກນ້ຳແຮງ ພີ່ສາວ ພີ່ສາວແລ້ວກໍນ້ອງຈັນທີ່ທຳງານนะคะทุกคน สร้างบ้านหลังนี้ ให้พ่อกับแม่อยู่ ตอนนี้ก็คือพ่อกับแม่ก็อยู่บ้านกันสองคน ບໍ່ມີຜູ້ໃດເນາະ. ແມ່ເປລາວກໍຢາກໄດ້ລູກເຂີຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຫາໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ເປຢາກໄດ້ລູກເຂີຍຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ໃດເອົາ ລູກສາວຂີ້ຮ້າຍຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກສາວຂີ້ຮ້າຍຫຼາຍ ບໍ່ມີໃຜເອົາ ຫາໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. เป็นบ้านสองชั้นนะคะทุกคน ใช้ปูนหมดเลยเนาะ งบประมาณก็ประมาณหลักล้านนะคะพี่น้อง พี่สาวเก็บออมอดทนนะทุกคน กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ต้องอดออมอดทนสู้ จากบ้านไปทำงานตั้งแต่อายุ 10 กว่าปี สู้อดออมกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะทุกคน ກໍພູມໃຈທີ່ສຸດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องจันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ.